นย์สามปุ๊บ หนูว่าบ่เกินสามงวดเลขหาศูนย์สิออกออกอีหลี อืมออกอีหลี นะคะออกอีหลี นี่ละเลขที่ เลขที่ ล่างหรือบนถ้าซื้อบนล่างเด้อสามตัวนี้ให้ซื้อบนล่างนะหนูไม่แน่ใจว่ามันจะมาบนหรือมาล่าง แต่ว่านักๆกับล่างล่ะไปหนูว่าหนูว่ามีโอกาสมาที่ล่าง ศูนย์มันมาบนแล้วเนาะศูนย์มันมาบนหลายงวด ศูนย์มันจะขึ้นไปบนมากกว่า ขึ้นสามโตสิจ้าจะได้แคปเดียวค่ะแป๊บเดียวใจเย็นๆห้าร้อยสิบห้าคนพร้อมไป ศูนย์ห้าเก้าซื้อศูนย์หาเก้าแล้วก็หาเก้าถ้าออกหนูหนูคิดว่าน่าจะออกหาเก้าจะบ่ออกเก้าหา ไม่บอกกับบ่แน่ดอกแต่ว่าแต่ว่าซื้อใบเนาะ อืมแต่ว่าซื้อไว้ด้วย อ่ะพร้อมไปพร้อมพิมพ์พร้อมขึ้นมาเดี๋ยวหนูจะบอก ตัวหนึ่ง ซื้อบนล่างนะ อันนี้เป็น <coughs> อันนี้เป็นเลขปอ เลขปอที่ ที่คาดเดานะแม่ไม่ใช่สูตร เราบอกเลยว่าเลขตัวเนี้ยเป็นเลขที่คาดเดา เด้อ ไม่เจอนานมากเลยค่ะน้องปอ อืมอ๋อคุณโจ้คุณจิงโจ้ <laughs> เป็นบอหนูอื่นเล่าคุณจิงโจ้ไม่เจอนาน พร้อมเนาะ ซื้อบนล่าง กลับ อย่ากลับกลับ ซื้อบนล่างแต่เน้นที่ล่าง เด้อ ซื้อบนล่างแต่เน้นที่ล่าง สวัสดีค่ะเจต้าเจต้าปอไม่ค่อยได้เข้าไปดูในไลฟ์เลยนะขอโทษขออภัยด้วย นะคะเจต้ามามาเกือบทุกไลฟ์เลย อืม เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเจต้าเหมือนกันนะเหมือน เหมือนเหมือนไม่ค่อยไลฟ์ไหม <laughs> สวยไหมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะขอบคุณมากขอบคุณมาก นะคะ ซื้อบนล่างนะ เน้นหนัก ที่ล่าง เดี๋ยวนะหนูจะเขียนให้ให้มันชัดเจนเลยแล้วแคปเอาพอแค่นี้จบ เดี๋ยวเด้ออย่าเผาเด้อหนูเขียนให้อยู่ เขียนให้ทุกคนแคปเอา <laughs> ดีกว่าเนาะเขียนให้ทุกคนแคปเอาดีกว่าหนูว่าเลิศกว่า เนาะทุกคนจะได้แบบว่าให้ เดี๋ยวนะ โอ้จะหกร้อยคนเลยเหรอคุณแม่ เออเรามาขำๆนะนี่ แคปหน้าจอเอา งวดนี้แม่เด็กอุ้ยซาถูค่ะเจต้าปอไม่ถูกเลขห้างวดละ เออเจต้ามีมีเลขเด็ดก็บอกปอได้นะ <laughs> บอกปอหน่อย หกร้อยเก้าคนแคปหน้าจอค่ะ ปอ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 พิมพ์ให้แล้วนะ อ๋อ อืมจะบอกว่ายังไง ได้หมดลูกขอบคุณค่ะนี่นะคะหนูหนูหนูเขียนให้เน้นแล้วล่ะ นะคะห้าร้อยเออหกร้อยคนหกร้อยเก้าคนแคปหน้าจอแล้วพิมพ์ ห้าศูนย์ขึ้นมา หนูว่ามอหนูว่าเป็นตะออกอยู่เดียวอันนี้มันเป็นการคาดเดาของปะ หกร้อยยี่สิบสองคนขอบคุณนะคะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกดรักกดเลิฟอะไรให้ปอด้วยนะคุณแม่ สวยขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆพิมพ์ให้ปอหน่อยแล้วแคปให้ปอหน่อยนะมันจะได้มีหลักฐานในการ ในการแบบว่า มันเป็นเลขของปอนะมันเป็นเลขนู่นนั่นนี่พอเรามารีวิวแล้ว อุ้ย ให้แม่นหลังเลขออกอย่างเงี้ยไม่เอานะคะเพจปอปอจะไม่มีการแม่นหลังเลขออกแน่นอนนะคะ งวดนี้ถ้าศูนย์ไม่มาก็แสดงว่าห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งจะจะเข้า นะคะห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งจะเข้าถ้าไม่มีศูนย์นะงวดนี้ วันที่หนึ่งแมนค่ะวันที่หนึ่งโอ้วันที่สามสิบเอ็ดคุณแม่ วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ <laughs> เออแต่คิดว่า แต่คิดว่าสีตลบหลังอยู่ค่ะหนูคิดว่าล่างนี่สีตลบหลังบ่สังกะเบิด เบิ่นเบิ่นบ่มา บ่มาหางวดเนาะ เบิ้ลไม่มาห้างวดรวมกับงวดที่แล้วก็คือไม่มาห้างวด มันมันมาเบิ้ลตั้งแต่เก้าศูนย์สามกับเก้าเก้า เออมันมามันมาเบิ้ลตั้งแต่เก้าเก้าเนาะแล้วก็เก้าศูนย์สาม จะเป็นแบบนั้น นะคะจะเป็น feel จะเป็น feel แบบว่า บ่เห็นเลยเห็นบ่อย น่าจะมีศูนย์อีกน่าจะลงลางหนูคิดหนูคิดแบบนั้น ลองเบิ่งเด้อ หนูว่าเลขเลขสิบ่เลขสิบ่หนีจากเลขตัวเก่าดอก บ่บนกับล่าง แต่ว่า หนักๆเลยเลขมันออกบนแล้วเนาะเลขมันออกศูนย์ห้าบนแล้ว หนูคิดว่าล่างมันน่าจะเป็นห้าศูนย์ เออ สวยวันสวยขึ้นแทนน้องปออุ้ยขอบคุณด้วยค่ะแม่นะคะ ลูกกระจอยลงตั้งหลายนะคะจอยลงบ่ค่อยกินข้าวตัวแม่กินแต่ วันที่หนึ่งเขาพรรษาแมนค่ะ งวดนี้เขาต้องถือเลขเด้อยิสิเบายิสิบ้ากันเด้อแม่ขอถือเลขเถอะ <laughs> ติดตามมานานแล้ว สมควรแล้วค่ะงวดนี้ แมนย่ามเขาถือสามตัวกะ ลูกเพจก็ถือลายอยู่ดอกปีละเทือ ปีละเทือก็เอาลาสามตัวก็ได้ สองนูบา นูว่าคนเฮ้าปีหนึ่งเนี่ย หนูบอกเลยคนเฮ้าปีหนึ่งเด้ คนเรานี่ปีหนึ่ง ถูกเลข เป็นบอก เดี๋ยวให้หนูบอกก่อน เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหรือเปล่าคุณแม่ เออเออบ่แน่บ่แน่ มีอยู่ บ่แน่แต่ว่าหนูคิดว่าล่างนี่สิเป็น สิเป็นเลขศูนย์ สิเป็นห้า แต่ว่า แต่ว่า บนนี่สิเป็นล็อก หนูบ่รู้ว่าล็อกใส่หยังเด้อสิล็อกใส่หยังหรือว่าหนึ่งเก่าสิมานะคะโอ้มันมีหลายตัวอยู่เด้หนูบอกเลยว่ามีหลายตัว อีหลีมีหลายตัวอยู่ที่ งวดที่แล้วก็ยังว่าสามศูนย์ยังมาเข้าอีกเห็นบอกกระแสมาแห้งอยู่เด้อ กระแสกระแสกระแสนายกพิธาก็มาแรงอยู่ แม่นเฮาน่ะเสียดไปเสียดมาอยู่แม่อีหลีเฮาเสียดอยู่หลายงวดอยู่เด้อ สิเข้ากับบ่เข้าสิโอ้ย ดวงฮีจักสิว่าจังไดเนี่ย นะคะ เฮากับจักสิว่าไหนเนาะเฮาบอกบ่ถูก สินะ อืม เจ้าของมันสันเฮ็ดเกิกบึกสิแม่หยา <laughs> นะคะ เออ